สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับไหมศรีมณีแดงอีกแล้วเนาะจ้า ชาวนานอร์เวย์ Channel พี่น้องจ๋า ไหมศรีออกมาสิถ่ายวิดีโอว่าซั่น หิมะมันก็ปรอยปรอยปรอยลงมาแล้ว พี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ <laughs> โอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง อันมันสิเข้าหน้าฮ้อนนะ อันใบไม้ผลิแล้วเด้ มันเป็นหยังคือมา ลงมาอีกคือเก่าหิมะนี่เฮ้อ โอ้ย หิมะลงมา ไหมศรีก็สิเว้ามันกลางหิมะนี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มันลงบ่หลายดอก พอแต่ปรอยๆ ปรอยๆ ลงมา มื้อนี้ไหมศรีก็สิมาเว้าให้ฟังในหัวข้อที่ว่า ชาวนานอร์เวย์ คือชื่อช่องของไหมศรีเนาะจ้ะเนาะ ว่าไหมศรีทำอะไรมั่ง เห็นบ่จ้า ว่าไหมศรีทำอะไรมั่ง งานที่ฟาร์มเนาะจ้ะเนาะ ว่างานแกะคืองานประจำเลย งานหลักเลยใช่ไหม เป็นรายได้หลักเลยใช่ไหม หรือว่าทำอะไรมั่งเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไหมศรีสิมาเว้าให้ฟังจ้าพี่น้อง คำตอบเลย ไหมศรีก็สิตอบว่า งานแกะคืองานรองจ้าพี่น้องจ๋า งานแกะก็คืองานรอง แล้วงานหลักจริงๆ เลยของฟาร์มของบ้านไหมศรีก็คือนี่จ้า คอกไก่เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไหมศรีเอากล้องออกหน่อยหนึ่ง <laughs> นี่จ้าพี่น้องจ๋า อ้าว ปรับกล้องหน่อยหนึ่ง มันคือ ปรับยากแท้ละเฮ้อ <laughs> นี่จ้าพี่น้องจ๋า งานหลักของไหมศรีเลย รายได้หลักของบ้านฟาร์มไหมศรีก็คือนี่เลยจ้า คอกแกะ เอ้ย บ่แม่น <laughs> เว้าผิด คอกไก่จ้าพี่น้อง <laughs> รายได้หลักของบ้านฟาร์มไหมศรีก็คือคอกไก่เนาะจ้า นี่จ้า นี่จ้า คอกไก่จ้า ไก่ไข่ค่ะพี่น้อง คืองานหลักเลยเนาะจ้าเนาะ รายได้หลักเลยก็คือไก่ไข่ อ้อ หิมะ หิมะลง ลง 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 <laughs> ไหมศรีเลี้ยงไก่ไข่อยู่ นับแป๊บนึง ไหมศรีเลี้ยงไก่ไข่อยู่ 7,500 ตัวจ้า แล้วเขาก็เอามาเผื่อขาด เผื่อเหลือ เผื่อตายก็ประมาณ 8,000 ตัวเนาะจ้ะเนาะ เขาแถมมา 500 ตัวพี่น้อง หิมะเข้าปาก <laughs> ใหม่ศรีสิได้ใส่อันนั้นเด้อนี่ นี่จ้าคอกไก่มันเป็นคอกโรงปิดเนาะจ้าเนาะ นี่จ้าเห็นบ่ ใหม่ศรีก็ทำ ไก่ไข่จ้าแล้วก็เลี้ยงแกะ คืองานรองจ้าแล้วก็ เลี้ยงแกะบ่แม่นงานรองหรอกพี่น้อง จะเป็นงานรองสำหรับบ้านเนาะจ้ะเนาะ หิมะลง เห็นบ่พี่น้องจ๋า เอามาฟังนี่มันสิ เห็นปิวบ่เนาะสิปิวถือกล้องไหมสิบ่เนาะ <laughs> เอ้ยมีแต่พี่บ้าเนาะอัน ถ่ายวิดีโอกลางความกลางหิมะ <laughs> เขาก็สิว่ามันเป็นบ้าบ่อีนี่ <laughs> อัน แกะคืองานรายได้ที่3จ้ะแล้วรายได้ที่2รองจากคอกไก่ก็คืองานประจำโรงงานเหล็กของใหม่ศรีจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วงานแกะก็คือรายได้ตัวที่3แล้วก็มาคอกม้าเนาะจ้ะเนาะมาม้าแล้วก็มาทำหญ้าขายก็ ใหม่ศรียืนอยู่ป่าหญ้านี่แหละจ้ะ โอ้ใหม่ศรีสิได้เอา หมวกใส่หัว <laughs> โอ้ยโอ้เอาใส่แล้วมันเป็นจั่งใดล่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ป่าหญ้าที่ใหม่ศรียืนอยู่นี่ก็คือ งานช่วงหน้าร้อนเนาะจ้ะเนาะ มันลมพัดออก ช่วงหน้าร้อนเนาะจ้ะเนาะ กะ ปลูกหญ้าไว้ให้แกะกินไว้ให้ม้ากินแล้วก็ได้ขายแน่จ้ะพี่น้องจ๋า แล้ว บัดนี้ ใหม่ศรี เป็นหยังทำไมต้องทำงานโรงงานแม่นบ่ใหม่ศรีมีฟาร์ม มี อะไรที่ทำเป็นของตัวเองเป็นหยังต้องทำงานโรงงานติ เพราะว่าเงินฟาร์มก็คือเงินที่กู้จากธนาคารมาจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> อันนี้ใหม่ศรีบอกตรงๆเลยนะคะว่า ฟาร์มคือ เรากู้จากธนาคารจ้า <laughs> แล้วเอ้ยเห็นปะฝั่งนั้น ก็สิเป็นนี่เนาะโอ้มืดๆปะ คือเรากู้มา เพื่อ ทำเพื่อซื้อแล้วก็เพื่อปรับปรุงใหม่เนาะจ้ะเนาะจากธนาคารเนาะจ้ะเนาะแล้วใหม่ศรีสิมาเว้าให้ฟังเด้อเรื่องนี้เรื่องสิ้นน่ะมื้อหน้าก่อนใหม่ศรีสิมาเว้าให้ฟัง เว้าคลิปนี้บ่ได้มันยาวโพด <laughs> แล้วงานโรงงานก็คือ เงินตรงโรงงานที่ใหม่ศรีทำก็คือเอามาใช้จ่ายในครอบครัวจ้าพี่น้องจ๋า โอ้ย <laughs> อย่าเว้าเถอะเนาะเรื่องเงินนี่ โอ้ย บ่ได้บ่ได้ปวดหัวปวดหัว <laughs> โอเค ใหม่ศรีก็มีเรื่องเว้าส่ำนี้ล่ะจ้ามื้อนี้นะว่าใหม่ศรีก็มาเว้าให้ฟังเนาะว่าใหม่ศรีทำอะไรมั่งอิหยังจั่งซี้ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะจ้าพี่น้องเนาะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กำลังใจใหม่ศรีแหน่เด้อจ้า กดกระดิ่งพร้อม ติ๊งติ๊งติ๊งโอเค ไปแล้ว สวัสดีจ้า เอ้ามันเป็นหยัง